เชื่อไหมครับว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ธนาคารกลางอย่างน้อย 2 แห่งสำคัญของโลกเนี่ยลงดอกเบี้ยอีกแล้วเรามาดูกันก่อนครับที่สวิตเซอร์แลนด์ลงดอกเบี้ยไซส์จัมโบ้ 0.5% เป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกัน และเขาบอกเป้าซะด้วยซ้ำไปนะครับปีหน้าชาวสวิตเซอร์แลนด์เตรียมดีใจอาจจะเห็นดอกเบี้ยกลับมาแค่ 0% อีกครั้งหนึ่งอีกแล้วครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda HR-V eHEV ใหม่ ให้อิสระขับเคลื่อนชีวิต
เชื่อไหมครับว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ธนาคารกลางอย่างน้อย 2 แห่งสำคัญของโลกเนี่ยลงดอกเบี้ยอีกแล้วเรามาดูกันก่อนครับที่สวิตเซอร์แลนด์ลงดอกเบี้ยไซส์จัมโบ้ 0.5% เป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกัน และเขาบอกเป้าซะด้วยซ้ำไปนะครับปีหน้าชาวสวิตเซอร์แลนด์เตรียมดีใจอาจจะเห็นดอกเบี้ยกลับมาแค่ 0% อีกครั้งหนึ่งอีกแล้วครับ ธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์หรือว่า SNB เนี่ยนะครับก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของเขาเมื่อวานนี้ แล้วก็เป็นไปตามที่หลายคนคาดฝั่งหนึ่ง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่คิดนะครับว่าคุณจะลงดอกเบี้ยแรงขนาดนี้เลยเหรอนะครับปรากฏว่าธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์นั้นปรับลดดอกเบี้ยลง 0.5% ฮะ เราเรียกว่าไซส์จัมโบ้คือมันเป็นไซส์ใหญ่นะถ้าลงปกติเนี่ย 0.25% เรียกว่าไซส์ปกตินะครับทีนี้การลง 0.5% เลยทำให้เป็นไงฮะ ดอกเบี้ยของธนาคารกลางสวิสที่เขาดูแลประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจาก 1% ก็เหลือเท่าไหร่ครึ่งเปอร์เซ็นต์ครับเหลือ 0.5% แล้วนะครับตอนนี้ทีนี้การลด อัตราดอกเบี้ยนะครับของ 0.5% แล้วลงมาเหลือแค่นี้เหลือแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยตอนนี้ดอกเบี้ยสวิตเซอร์แลนด์ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 2 ปีหรือตั้งแต่พฤศจิกายน 2022 เป็นต้นมานะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับการที่แบงก์ชาติสวิตเซอร์แลนด์ลงดอกเบี้ย 0.5% ไซส์จัมโบ้2ครั้งติดต่อกันเนี่ยนะครับแทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในรอบเกือบ 10 ปีโอ้โหนี่ก็แสดงว่าตั้งแต่ก่อนโควิด -19 ซะด้วยซ้ำไปนะฮะแสดงว่าสัญญาณของเศรษฐกิจสวิตเซอร์แลนด์ไม่สู้ดีนัก ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็คงจะมีปัญหาหลายๆเรื่องเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์เองก็บอกนะครับว่าคือสรุปแล้วตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับก็คือเขาคงไม่ลงแล้วล่ะเพราะว่าจบการประชุมรอบสุดท้ายแล้วถูกไหมฮะสวิตเซอร์แลนด์นี่ลงอัตราดอกเบี้ยทั้งหมด 4 ครั้งติดต่อกันในปีนี้นะครับและการลงถึง 0.5% 2 ครั้งสุดท้ายในปีนี้อีกต่างหากนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คืออะไรทราบไหมฮะ ค่าเงินฟรังสวิสของสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้เนี่ยนะครับมันแข็งค่าเหลือเกิน มันแข็งจนกระทั่งมันกระทบความสามารถในการส่งออกของสินค้าที่ทำจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือ Made in Swiss ทั้งนั้นเลยนะฮะอันนี้ด้วยเหตุผลหนึ่งก็คงต้องมาดูกับว่าเรื่องของไส้ในไม่ว่าจะเป็นดุลบัญชีเดินสะพัดหรือว่าตัวเลขของดุลการค้านะครับอันนี้มันออกจะดูทางเทคนิคกันนิดนึงแต่ว่าพวกนี้อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างจะดีเลยทำให้เงินฟรังสวิสเนี่ยเสียศูนย์แข่งกับชาวบ้านก็ไม่ได้เพราะมันแข็งมากนะครับในขณะเดียวกันนี่นะครับ ตัวเลขของเงินเฟ้อของสวิตเซอร์แลนด์ก็อ่อนตัวลงเข้าสู่เป้าหมายอย่างต่อเนื่องเขาก็ยังลดถูกไหมฮะขนาดบ้านเราเงินเฟ้อลงต่อเนื่องแต่ดอกเบี้ยมันไม่เห็นลงเลยถูกไหมฮะดังนั้นก็ต้องมาว่ากันต่อเพราะว่าปัจจัยและบริบทนะแหมเขาพูดบริบทนะภาษาฟังแล้วต้องแปลอีกก็หมายความว่าไอ้ตัวปัจจัยหรือสิ่งแวดล้อมแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการลงดอกเบี้ยก็เลยต้องขึ้นกับปัจจัยพวกนี้ด้วยนี่นะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับเมื่อการส่งออกของสวิตก็ไม่สู้ดีเพราะฟรังก์สวิสแข็งเหลือเกินไอ้คันเงินเฟ้อเองมันก็ลงเข้าเป้าก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรทำไมที่จะต้องตรึงดอกเบี้ยหรือว่าไม่ลงดอกเบี้ยถูกไหมครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับตอนนี้ การลงดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมา 0.5% ซึ่งเป็นครั้งที่ 4 ในปีนี้เนี่ย ผู้ว่าแบงก์ชาติของสวิตเซอร์แลนด์ยังบอกด้วยว่า ยังเป็นไปได้นะฮะว่าจะลงดอกเบี้ยได้อีกในปี 2025 แต่จะลงลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไปละแสดงว่าเป็นการส่งซิกสัญญาณล่วงหน้าเลยนะครับว่าจบไม่ลงไซส์จัมโบ้อีกแล้วแต่ลงได้ต่อทีนี้ถ้าลงได้ต่อครับท่านผู้ชมครับตอนนี้แบงก์ชาติสวิตเนี่ยดอกเบี้ยสวิตอยู่แค่ 0.5 นะฮะถ้าลงแบบค่อยเป็นค่อยไปก็ต้องเจออีก 0.25 มันก็จะลดลงมาเหลือสลึงหนึ่งถูกไหมฮะเสร็จแล้วอาจจะลงไปเหลืออีกเท่าไหร่ครับอีกสลึงหนึ่งจนเป็น 0% เพราะว่านักวิเคราะห์กับนักเศรษฐศาสตร์เขาประเมินกันแล้วนะครับว่าในปี 2025 นี่นะฮะธนาคารกลางสวิตอาจจะลงดอกเบี้ยต่อเนื่องจนกระทั่งแตะ 0% ในเดือนมิถุนายนปี 2025 และนั่นหมายความว่าจะกลับมาเจอดอกเบี้ย 0% อีกครั้งสำหรับประชาชนชาวสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าลงถึงศูนย์แล้วเนี่ยตอนนี้ทุกคนจะมีหัวคิดขึ้นมาเลยครับว่าอุ้ยถึงขั้นจะต้องเจอดอกเบี้ยติดลบเหมือนอย่างที่ญี่ปุ่นก็ใช้กันอยู่หรือเปล่านะครับขนาดแบบว่าเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วเนี่ยธนาคารยังต้องจ่าย <laughs> ยังต้องจ่ายค่าฝากตรงนั้นด้วยเนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็คงต้องดูกันต่อครับว่าฟรังก์สวิสนั้นจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับเงินเฟ้อตอนนี้มันเข้าเป้าแล้วล่ะคือมันลงเข้าเป้าแต่ฟรังก์สวิสของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับจะกลับมาช่วยให้เกิดการส่งออกที่ดีขึ้นสำหรับประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือไม่เรื่องนี้น่าติดตามนะครับแต่ว่าเนี่ยยังไงเขาก็ลงดอกเบี้ยเขาไม่รอนะครับ